จำไว้นะ ว่าการมีพระอยู่ในชีวิตเรา จะทำให้เราคิดไม่เหมือนคนอื่น เขาจะว่าเราบ้า แล้วเราจะอยู่อย่างแปลกแยกกับคนอื่น ทั้งๆที่เราพยายามจะบอกว่า เรารักเขาแค่ไหนก็ตาม เขาก็จะไม่เชื่อเรา เราจึงต้องอย่าท้อใจที่จะมีพระในชีวิตเราไว้ให้มั่นคง และอุตส่าห์อดทนที่จะรักและมีชีวิตอยู่เพื่อเขาต่อไปให้ได้ ไม่ว่าเขาจะมองเราเป็นคนไม่ปกติแค่ไหนก็ตาม เราก็ต้องพยายามเข้าหาและทำดีกับเขาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทั้งก็ต้องตรวจทานใจตัวเองอยู่เรื่อยๆด้วย ว่าเราไม่ได้เพี้ยนไปจริงๆ เราจะต้องยึดมั่นในพระเข้าไว้ให้หนักแน่นที่สุด จะด้วยวิธีไหนก็ตามเถิด จะสวดมากๆ จะอ่านพระคัมภีร์ รำพึงภาวนา จะเข้าวัด จะเฝ้าศีล จะเข้าเงียบ จะไปร่วมการประชุมสัมมนา โดยต้องให้ใจเราเข้าไปชิดสนิทกับใจพระ และใจเพื่อนพี่น้องของเราให้สนิทที่สุด เท่าที่จะสนิทได้ อย่าไปคิดเองเออเอง ตามความคิดของเราเป็นอื่นไปจากพระ และจากเพื่อนพี่น้องเป็นอันขาด และแสดงออกมาให้เป็นชีวิตจริงในการปฏิบัติตนของเราให้ได้ นี่คือหน้าที่ส่วนของเราที่เราจะต้องทำกับพระและเพื่อนพี่น้อง นี่แหละ คือการมีชีวิตสนิทกับพระในเวลาที่เราเข้าไปรับศีลมหาสนิท แต่ไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหนก็ตาม ให้เราจดจำเอาไว้ให้ดีๆ คนอื่นเขาจะว่าเราไม่ปกติ เขาจะว่าเราบ้า เพราะเราคิดไม่เหมือนพระของชาวบ้านคนอื่นเขา ทำให้เราพลอยคิดอ่านในการดำเนินชีวิตไม่เหมือนชาวบ้านไปด้วย พระของพวกเขาสอนให้พวกเขาสวดขอให้พ้นทุกข์พ้นเคราะห์ และชีวิตประสบแต่ความสำเร็จเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นขึ้นไปในโลก ต่างจากพระของเราที่สอนให้ยอมรับความทุกข์ด้วยใจยินดี เพราะเป็นผลของบาปที่เราทำ และอาณาจักรของเราไม่อยู่ในโลกนี้ โดยที่ความสุขความสำเร็จนั้นมีอยู่แต่ในความเชื่อที่ยังจับต้องไม่ได้ชัดเจน ขณะยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ มีแต่พระพรช่วยให้ผ่านความทุกข์ยากไปได้เท่านั้น ความสุขแท้จะต้องรอชีวิตหน้า และเพราะเราคิดต่างจากพวกเขาเช่นนี้ เราจึงจะกลายเป็นตัวประหลาด ขวางหูขวางตาสำหรับพวกเขาไป การกระทำของเราจะทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนถูกดูถูกความคิดและการกระทำ เพราะฉะนั้น เขาจึงคิดหาหนทางที่จะเหยียบย่ำความคิดของเราด้วยการหาทางกลั่นแกล้งต่างๆนานา คนเหล่านั้นเป็นได้แม้กระทั่งพ่อแม่ญาติพี่น้อง มิตรสหายของเรา หรือแม้แต่กระทั่งคนที่เป็นพระสงฆ์นักบวชเสียด้วยซ้ำ ผีปีศาจมันใช้ความอ่อนด้อยทางความคิด จิตใจ ความเชื่อศรัทธาของคนที่ทุกคนที่เราคาดหวังว่าจะได้รับสิ่งเหล่านี้จากเขา และเมื่อเราไม่ได้เราก็จะผิดหวังอย่างมาก และเมื่อเราต้องประสบความลำบากที่เรายินดีเต็มใจจะรับ คนเหล่านี้ก็อาจจะพูดจาซ้ำเติม และดูถูกความคิดและการกระทำของเรา เพื่อให้เราเสียน้ำใจ หรือผิดหวัง โดยที่พวกเขาไม่ทันระวัง และทำให้เราค่อยๆหมดกำลังใจในการทำความดี จนในที่สุด ถ้าเราเริ่มบ่นว่าพระเป็นเจ้า และเกลียดชังเพื่อนพี่น้องทีละน้อยทีละน้อย เราไม่มีความสุขในการเป็นคนดีไปเรื่อยๆ เราเริ่มเครียด อ่อนแอ เป็นทุกข์ และค่อยๆเปลี่ยนใจ ไปมีความคิดและการดำเนินชีวิตอย่างพวกเขาเมื่อไร เมื่อนั้นพวกเขาจะดีใจและมีความสุขอย่างยิ่ง ที่ได้ดูถูกหยามเหยียดเราจนถึงที่สุด และบัดนี้ได้ประสบความสำเร็จแล้ว ด้วยการทำให้เรากลายเป็นคนเลวเหมือนพวกเขา นั่นเป็นความสำเร็จสูงสุดของผีปีศาจและคนเลวทั้งหลายเลยทีเดียว